ก็เป็นการเทปูนนะครับผม เทปูน วันนี้นะครับ ห้าคิวนะครับ เทเลย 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 เทออกไปก็แห้งเก่านะ ก็น้ำก็ออกเยอะนะครับผม ก็สองแถวหน้าเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเหลือแถวนี้แถวเดียวนะครับ แถวกลางนะครับผมอีกแถวเดียวนะครับสองแถวหน้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ส่วนที่เทเสร็จนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม เหลือแค่เทเสานะครับ ก็ เดี๋ยวเราตามชมไปเรื่อยนะครับผม ก็เป็นการฝากเหล็กนะครับ ฝากเหล็กเพื่อเทคานนะครับผม พรุ่งนี้ก็จะเทหล่อเสานะครับผม หล่อเสาหินนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมก็เพิ่งทำได้สี่ห้าต้นนะครับ ก็ทีมงานก็กำลังดัดเหล็กเพื่อหล่อคานนะครับผม ตีเหล็กนะครับ ส่วนทางนู้นก็ดัดเหล็กปอกนะครับผมดัดปอกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้เป็นเหล็กสิบสองนะครับผมสิบสองมิลนะครับ แต่เหล็กคานจริงๆเป็นสิบหกมิลครับ เท่ากับเหล็กเสาเลยนะครับ ก็ หลังนี้นะผมมันเป็นเสากลมด้านหลังนะครับผมสองแถวนะครับสิบสองต้นนะครับผม แล้วก็ด้านหน้าก็เป็นเสาเหลี่ยมปกตินะครับก็จะเป็นเข้าแบบรอนะครับผม ก็ดินก็กำลังทยอยเอาลงหลุมนะครับผมก็เป็น สะอาดตานิดหน่อยนะครับผม ไม่เหมือนเมื่อวานนะครับผมเมื่อวาน ดินเยอะนะครับทั้งดินทั้งตมนะครับผม แต่วันนี้ก็ เป็นสีจะตกนะครับผมแต่ยังไม่ตกนะครับก็มืดมาอีกนะครับผม แต่เมื่อวานก็ตกนะครับผม ก่อนเมื่อวานตกนะครับ ที่อุบลนะครับผมที่อำเภอเดชอุดมนะครับ ก็ ไม่ใช่แค่เจาะเจาะแล้วก็เสียบนะครับผมเสียบทะลุนะครับ เสียบทะลุเสานะครับผมทั้งสองด้านนะครับ ก็ทะลุหากันเลยนะครับ แต่ด้านนี้ฝากฝากด้านหนึ่งนะครับ ฝากด้านนี้นะครับผม แต่รับประกันนะครับผม เหล็กป้องข้อไอ้นะครับผมไม่มีรูดแน่นอน ก็สนใจติดต่องานนะครับผมศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ดนะครับ รับงานทั่วไทยนะครับผมจะเป็น งานอะไรนะครับผมจะเป็นโบสถ์เป็นศาลาเป็นตึกอะไรนะครับสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับผมจะเป็นปูนหรือไม้นะครับ สามารถดิดทำได้หมดนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะผมอัปเดตหน้างานนะครับ ก็คลิปสั้นๆนะครับผม ก็ใครสนใจติดต่อนะครับผมตามเบอร์โทรเลยนะครับผมก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวรอชมพรุ่งนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ